เรากำลัง เดินทางออกไปทุ่งนานะครับไปเกี่ยวข้าว โดยที่เราเตรียมสัมภาระเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบแปดนะครับ พฤษภาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับเราก็จะไป เกี่ยวข้าวนะครับที่เราได้ดำไว้นะครับ เดี๋ยวลองไปดูมันจะได้สักกี่สอบนะครับ ใช่ครับเรากำลังจะออกไปทุ่งนานะครับ ไปเกี่ยวข้าว นะครับ
เจ้าวัน
สำหรับวันนี้ต้องไปเกี่ยวข้าวเพราะข้าวออกรวงเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ ไปแล้วครับ เรื่อยๆวันนี้นะครับ วันนี้ตะลุยตะลอนอย่างเดียว นะครับ นี่ครับด้านหน้านะครับที่ลงไปเป็นนาเป็นที่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ เราหว่านข้าวไว้นะครับ ก็ตอนนี้ก็พอเกี่ยวนะครับจะได้เกี่ยวแล้วนะครับ แต่วันนี้ก็ท้องฟ้าไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่นะครับ จะมีฝนตก หรือเปล่าไม่รู้นะครับเพราะว่า ครึ้มอยู่เลยตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ อ้าวไปโห กิเลนถ้าฝนตกมานี่รถไม่รู้จะออกได้หรือเปล่านะครับ โอ้ นี่ครับ โอ้โหโอ้ ครับอึด ครับฮึบ อ้าวอ้าวลุย นี่ครับทางไงครับ อ้าวครับเดี๋ยวไปซื้อกระทานที่เราค่อยต่อกันนะครับ
อยู่เรียบๆอยู่ดีๆไม่ชอบ
ครับตอนนี้เราก็มาถึงที่ ทุ่งนาแล้วนะครับกำลังเกี่ยวเลยนะครับของเรา นี่ครับ อันนี้จุดไฟเผาเลยป่ะ
รถเบามากเลยรถเบามากเลยทำได้เลย ถ้าเป็นรถใหญ่นี่จมเลย
ครับขณะนี้ก็นะครับ ตอนนี้ เกี่ยวใกล้เสร็จแล้วนะครับ เหลืออีกประมาณสามไร่นะครับ นี่ครับ
ดูซิ ข้าวเริ่มแห้งรึยัง